กลับเข้าสู่เทกระดานครับกับ
3GM นะครับเมกเตอร์จี นะครับตรงนี้กับช่วงที่2ของเรานะฮะกระดานนี้มีเรื่องเล่าครับผม
ครับ มึงลุกขึ้นมาเว้ย
<laughs>
นะ <chuckles>
เฮ้ยไม่หลับหรอก
วันนี้คุณศิลป์ส่งอะไรมาให้ผมเนี่ย
ไปเจอนี่มานะฮะนี่ครับผมเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพด้านบอร์ดเกม
บอร์ดเกม
ฟังดูคุ้นๆนะฮะตรงนี้
เดี๋ยวนี้เราต้องมาทำอย่างงี้กันแล้วเหรอ
อ้าวแง่ดิครับนะฮะเพราะถ้าว่าตามตรงนะฮะถ้าคุณนัดเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนมันก็จะมีคนหลายแบบอยู่ในกลุ่มนะฮะคนหนึงเป็นเจ้าคนหนึงเป็นตัวปั่นเป็นคนอ่านคนหนึงจะอ่าน
ครับ
rulebook อะไรพวกนั้นนะฮะเช่นเดียวกันเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะฮะก็เลยมีนี่ครับผมนะฮะ
ครับ
Channel YouTube นะฮะเชลไซต์ผมชอบช่องนี้มาก
เชฟไซต์ใช่ไหมช่องนี้เนาะ
นะฮะรีวิวบอร์ดเกม ก็เลยทำเป็นนี้ออกมาครับผมเป็นบอร์ดเกม Personality Test แบบทดสอบง่ายๆที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนในโต๊ะบอร์ดเกมของเรานะครับผม
อ่า เฮ้ย
นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราสามคนลองทำนะฮะเพราะผมไม่ได้ทำยังไม่มีใครได้ทำตรงนี้เรารู้กันสดตรงนี้
ไม่มีใครทำ
ทำ
แต่เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนว่าเรามี10บุคลิกภาพที่เขาหรือมีอะไรบ้างนะฮะนี่นะฮะเรามี1แน่นอน The Host
ก็คือน่าจะไปถึงคนที่เอาเกมมาให้เล่น
พิธีกร
ตัวเปิดอ่ะประมาณนั้นมีนี่
เออ
The War Hawk
วอฮอกอะไรคือวอฮอกก่อน
ตัวก่อสงคราม
โอเคก่อสงคราม
<laughs> นะฮะ
มึงเลยเมฆมึงเลยเมฆ
<laughs> มีนี่ครับมีนี่
โอ้โฮ
The Collector นะฮะ
กู
คาแรคเตอร์
The Collector นักสะสม
วันๆจะไม่เล่นการ์ดเลยเอาแต่จั่วเอาแต่จั่ว
ไม่ใช่
เออ
นะ
จั่วมันจะระเบิดไว้
<laughs> มีนี่ The Chaos Agent นะฮะ
Key of Legend
ตัวปัด
มึงเลยพี่เติร์ดมึงเลย
นะฮะมี The Mediator เป็นผู้เอื้อเฟื้อเป็นผู้ช่วยเหลือ
อืม
นะฮะ
อาทีม
มี The Aesthetic A S T E T H E T I C The Aesthetic เป็นสายเน้นสวยเน้นสวยสวยงามๆนะฮะมี Jester นะฮะ The Jester ตัวฮาตัวโจ๊กมีอันที่8เป็น The Befriender นักเข้าสังคมนะฮะ
เฮ้ยเข้าสังคม
คนชอบเข้าสังคมคนชอบตีสีนะฮะมี The Purist สายเนิร์ดอะแล้วก็มี
อืม
The Storyteller
Storyteller นักเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้
10 แนว10 สไตล์นะฮะแล้วก็นะฮะเดี๋ยวลองดูกันว่าบททดสอบนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราเป็นใครใน10คนนี้นะฮะไปนะฮะ
เอาเรื่อง
ครับ
ลองดูเลยไหมนะฮะงั้นเราเปิดไปเลยแล้วทำพร้อมกันไปเลยนะฮะประมาณ
เปิดพร้อมกันเลย
ว่ากันเลย
ช่วงนี้ประมาณ5นาที10นาทีมานะฮะกดดูกันเดี๋ยวเราลงลิงก์แบบทดสอบไปให้ในคอมเมนต์เนาะเผื่อมีใครอยากจะลองทำไปด้วยกัน นะครับผมหน้าคำถามมานะครับแต่ละข้อเขาจะให้เราตอบว่าเราเห็นด้วยกับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับแต่ละข้อมากแค่ไหนเนาะจาก
อ่า อืม
น้อยไปหามากเลยนะครับข้อแรกครับผมนะฮะ I am the one in the group to buy games คุณเป็นคนที่จะซื้อเกมให้กับวงของคุณ
กลุ่ม โอ้ตายแล้ว
ให้กับ ถ้าเป็นกลุ่มบอร์ดเกมคุณไม่นับถ้าไปร้านบอร์ดเกมนะถ้าสมมติว่าพวกคุณล้อมวงในบ้านคุณเป็นคนซื้อ
ใช่
วันนี้เราจะนับว่าเราไปเล่นกับกลุ่มบอร์ดเกมที่อื่นหรือเล่นกับเพื่อนในกลุ่มปกติก็ตามถูกไหม
ใช่นะฮะใครจะเป็นตัวซื้อใครจะเป็นคนซื้อ
อ่าใช่
โอ้
เป็นคน
นี่ผมชัดมากอันนี้ผมชัดมาก Highly agree แน่นอนกูเป็นคนเสียตังค์เพื่อซื้อไปเล่น
<laughs> ข้อสองถามต่อเลยคุณจะปรึกษากับเพื่อนๆในกลุ่มก่อนที่จะเลือกซื้อเกม
ข้อแรกนี่ไม่นะครับ highly disagree แน่ๆนะครับ
<laughs>
ข้อแรกกูต้อง
disagree เลย
highly agree ดิเพราะกูคือ the one แต่ข้อสองเนี่ยกูตอนเนี้ย
อ๋อมึงคือหนึ่งในคนที่ให้กลุ่มเล่น
ที่ซื้ออ่ะ
กู
นะ
คนเดียว
เป็นตัวซื้อ
อ่าอ่า
เงินกูทุกบาท
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนี่เงินมันหากันได้
อ่ะ
อ่ะข้อสองเนาะ
ปรึกษาปรึกษาเพื่อนก่อนซื้อก็เอาจริงๆเฮ้ย
ทำไม
<laughs> กลัว กลัวกลัวกลัวพวกมันไม่เล่นกับกู <laughs> อะไรอย่างงี้
ต้องคุยก่อนไงเราเล่นเกมนี้ไหมแล้วค่อยซื้อนะครับอ่ะข้อสามครับ
อ่า นิดนึงนิด เออ
เวลาผมเดินเข้าร้านบอร์ดเกมเพื่อซื้อเกมคุณนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไร โอ้โห
เป็นสายที่แบบ
เฮ้ย
อืม
เดินเข้าไปแล้วไปส่อง
เกมนี้น่าซื้อ
นิดนึง
อ่ะ
นิดนึงเพราะผมผ่านใช้คำว่าผมผ่านฝึกในการเล่นมาเยอะอะไรอย่างนี้มีเป้าหมายอยู่ว่าอยากได้อะไรแต่ก็
อันที่สี่ อ่ะ
นิดจะเป็น
อืม อันที่สี่ครับผมถ้าเกมมันดีคุ้มราคาจริง ยอมจ่ายเงินอีกสักหน่อยก็ยอม
อืม
นี่ไงอะไรนะ Food Chain ไง Food Chain Magnate อะนะฮะ มีขึ้น Kickstarter มา
<laughs> อ๋อ
เกมนั้นจริงเกมโปรดผมเลยนะ
อันนี้เกมดีนะเอาจริงๆ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็เรียกข่าวแล้วก็ด่าเพื่อนสองอย่างนะฮะ
เกมดีนะ เออ เออ
ว่าทำไมคุณต้องขายเบอร์เกอร์ด้วยไม่อยากได้เบอร์เกอร์นะฮะ
หา หาวันไปเล่นกันหาวันไปเล่นกัน
ได้เลยแต่ถ้าสมมติมันเป็นเวอร์ชันอัปเกรดหรือเป็นเวอร์ชันใหญ่หรือว่าอาร์คเสริมอะไรดีจ่ายเงินอีกสักหน่อยยอมไหม
อืม
นะฮะ
อืม
ไปโดยข้อหนึ่งนะครับผมมี shelf บอร์ดเกมในบ้านตัวเอง มีที่เฉพาะสำหรับวางบอร์ดเกมที่ซื้อมาอยู่ในบ้านตัวเอง
คือมันทั้ง for game and board gaming ก็คือต้องมีที่เผื่อเล่นด้วย
คือเรื่องของพื้นที่เนี่ยนะครับ ให้มองดูที่บ้านผมนะตอนนี้นะครับรกรุงรังครับ
นั่นมัน อ้าว <laughs>
<laughs> ถามว่าพื้นที่บ้านพื้นที่วางบอร์ดเกมมีไหมก็มีแน่นะ
เป็นโหทำไมเรา
นิดหน่อย <laughs> นะครับ
นะครับเป็นโหน้องทำไมเราถึงมี GM เราถึงเป็น GM กันนะฮะเพราะว่าเราสามารถนะฮะใช้โต๊ะที่ร้านนั่งเล่นเกมได้นะครับนะครับอ่ะ
ใช่เราเล่นที่ร้านดีกว่าเล่นเล่นเล่นที่บ้านเนาะ
แต่มันจะมีกลุ่มที่เล่นที่บ้านเยอะจริงอยากได้กลุ่มแบบนั้นเหมือนกันนะอ่ะนะครับข้อต่อไปครับผม
หรือเก็บเกมไปที่บ้าน นัด เออ ถ้านัดกับเพื่อนก็ที่ร้านบอร์ดเกมดีกว่าเนาะข้อต่อไปครับ
นะฮะ ผมชื่นชอบการเป็น host การเป็น คนเปิดโต๊ะบอร์ดเกม ถ้าทำได้
เลยใช่ไหม
เป็นตัวเปิดใช่เป็นตัวเปิดตัว host อะ คนนัดอะ
ก็เปิด
ประมาณนั้น
ก็เปิดอะไร
เปิดหน้าตอนนี้นะตรงนี้นะ
นี่เลย <chuckles>
ผมชอบหาเกมระดมทุนใหม่ๆใน Kickstarter หาดูว่ามีเกมอะไรน่า ระดมทุนไหม จริงเรื่อง Kickstarter เรื่องระดมทุนนี่ก็น่าคุยนะเพราะว่า
<chuckles> เออ
มันกลายเป็นแพลตฟอร์มอย่างหนึ่งเป็น ในการหาบอร์ดเกมใหม่ๆแล้วอะ พวกเกมดังนี้
ใช่
จริงแล้ว
Kickstarter มา
ถ้าเรารู้สึกว่าอยากไปดูไอเดียใหม่ๆจ๋าๆเนี่ยเข้าคลิกเลยมันจะมีแบบชัดเจนมากๆเพราะ
อืม
หลายๆข่าวตอนเนี้ยเรานำเสนอถ้าอย่างช่วง News อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะนำเสนอข่าวที่ เป็นเกมดังอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้พูดถึงเกมแบบใน Kick กันเท่าไร เนาะซึ่งจริงๆอย่างเหมียวระเบิดหรือ Exploding Kittens เนาะก็เริ่มต้นมาจากเกมในการเป็น project ใน Kickstarter นั่นแหละนะครับและยิ่งทำให้แบบน่าสนใจมากๆ
ใช่
เสียเยอะเลยคลิกพอเราลงเงินลงทุนไปจริงรอประมาณปีครึ่งนะฮะ <laughs> ไม่รู้ทำไมพอผมอ่านพอเราอ่านกฎของกฎการเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วเราจะรู้เลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบเกมนั้นนะฮะไม่ต้องลองอ่านรู้ปุ๊บรู้เลย ว่าเฮ้ยเกมนี้ดีเกมนี้สนุกเกมนี้ยังไงเข้าใจเลยนี่อันนี้ดีกว่าเราชอบ
อืม
พูดคุยเกี่ยวกับระบบของบอร์ดเกม คุยกับเพื่อนที่จะเพื่อคุยกับเพื่อนที่ฟังนะไม่ใช่แบบว่าคุยโม้นะ นะฮะชอบพูดคุย
อืม
mechanic กับเพื่อนนะฮะตรงนี้ นะฮะแน่นอนครับมัน
อืม
อารมณ์เหมือนกับว่า
คือพวกเราสามคนในรายการเทกระดานนะฮะอยากให้เราคุยเรื่อง mechanic อะไรๆนะตรงนี้นะ
นะ
เออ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 
เออหาอยู่เพราะว่า อันนี้ก็เป็น topic แรกๆที่ขึ้นมาว่าจะทำกัน ซึ่งผ่าน3ตอนกูยังไม่พูด topic mechanic เหี้ยอะไรเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะครับ
โอเคนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายของผมก็คือคืนก่อนวันนัดเล่นบอร์ดเกมผมจะอ่าน rulebook ของเกมที่จะเล่น ไม่สนว่าจะมีใครในวงที่รู้อยู่แล้วว่าเกมนี้เล่นยังไงไม่ต้องให้สอนเดี๋ยวอ่านเอง
<laughs>
ผมต้องแม่น rule เกมนี้นะฮะ จะเล่นเลยนะจะเล่นนะคาทานใช่ไหมเดี๋ยวไปอ่านมาก่อนเล่นไง
<laughs> <laughs> ไม่
นะฮะโอเคถามเรื่องของทั่วไป
ไม่กูจะไปอ่านหน้า
งาน
งาน กูจะอ่านอยู่ระหว่างที่พวกมึงสอนกูหรืออะไรกันกูจะอ่าน <chuckles> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวลืม
ไป
นะ
ดูหน้า2กันรอบนี้ พอพูดถึงเรื่องของการนัดเล่นแล้วคราวนี้เราพูดถึงตอนที่เล่นบ้างข้อแรกถามว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นมูฟปกติอะแบบหยิบเหรียญเล่น Splendor แบบเลือกเหรียญที่จะหยิบอะไรเนี่ย จะทำแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องกลับมาคิดซ้ำคิดสอง
ของกูอันนี้แน่นอนกูอันนี้แน่น้อนกูบอกเลยกูเป็นคนชั้นเดียวกู
โอ ผมก็ระดับ ผม
ไม่คิดอะไรเยอะไม่ค่อยไม่ผมไม่ใช่สายแบบ2 turn ถัดไปเล่นยังไง3 turn ยังไงแล้วจะไม่คิดกลับมาเสียดายทีหลัง
อืม
อันเนี้ยข้อ2เลยนะฮะผมรู้สึกสบายใจกับ กลยุทธ์ระยะยาว
ถ้าคุณเป็นสายที่แบบวางแผนแน่นอนว่าแบบ จะเล่น way นี้ไปเลย หรือว่าจะทำอย่างงี้แบบ
อืม
direction ค่อนข้างชัดเจน อะไรอย่างเงี้ย ก็จะออกไปทางนั้น
จะมีอะไรมันจะมีอะไรที่มันจะเน้นตรงนั้นหนักๆอ๋ออาหนักไงอาหนักลอซูนอาหนัก
ชนะมันไป เออ Lost Road ครับ
ปกติคุณเล่นสายอะไรกัน หรือไม่หรืออะไรก็ได้มันจะมีอะไรนะมันจะมีสำรวจมีสำรวจมีวิจัยมีซื้อการ์ดสามแนวอะไรวะ
Lost Road เหรอ?
อันหนักเหรอ เออ ส่วนใหญ่จะเป็นวิจัยมากกว่าเพราะวิจัยมันทำประมาณ30กว่าแต้มใช่ป่ะสำรวจผมก็ไปเหมือนกันถ้าจะสำรวจผมก็สำรวจเวลใหญ่ดีกว่า
อืม อัน
เออ
สูงสูงหลักสองประมาณนั้นอ่ะ
เอออันสองดีกว่า
ผมอะด้วยความไม่เล่นบ่อย ยังไม่ได้เล่นบ่อยมั้งเลยอาจจะยังจับทางไม่ได้ ผมหลาย ๆ เกมอะ ส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้างจะ เล่นไปทั่ว
ครั้งเดียวเลิก โอเ one night stand
อ๋อ อ๋อโอ
ไม่
เค
ไม่ใช่ คำว่าของผมคือมันแบบ คำว่าการของผมคือมันไปทั่ว มันเล่นไปเรื่อย ๆ ไป
อ่า
<laughs> เออ
จับทางไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ข้อสามถ้าสมมุติเกมมันซับซ้อนเกินกว่าที่ตัวเองเคยตัวเองเล่นบ่อยๆแบบว่าอยู่ดีแล้วสักพักคุณมาเริ่มจับอะจับเกมประมาณแบบหนักแบบรู้สึกว่ามันหนักเกินไปหรือเปล่าพอมันยากกว่าเดิมมันหนักเกินไปสำหรับคุณหรือเปล่า
อืม พูดตรงๆนะตอนแรกอะตอนที่ผมถูกสอนให้เล่นอาร์คโนวาผมรู้สึกว่า
อ่า
มันหนักมาก
พอเล่นแล้วปุ๊บพอเล่นแล้ว
ทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจอาร์คโนวาอยู่เลย
<laughs>
ทุกวันนี้ไม่ได้นะทุกวันนี้ยังแบบ
ก็นี่
กดมันยังไม่แม่นอยู่
ตอนเด็ก ๆ ตอนเพิ่งเข้าวงการ เราว่าเราเล่นไหว ตอนเพิ่งเข้าวงการเราเล่นไหว
อืม
เราสามารถค่อย ๆ ตะลุยกับมันได้ ค่อย ๆ เรียนรู้ ค่อย ๆ อะไรได้ แต่ตอนเนี้ยกำลังนั่งคิดอยู่ว่า
อืม
เฮ้ย พอเริ่มโตแล้วเรายังรับภาวะในการเรียนรู้เกมใหม่ ๆ ที่มันหนักขึ้นได้ไหม หรือว่า
อืม
มันเริ่มไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
คือพอเราเริ่มเล่นเกมใหญ่อะผมพี่ว่าเราต้องให้เวลาเจาะจงกับมันนะว่าเออเราวันเนี้ยเรามานัดกันเราเล่นเกมนี้ไปเลยเรียนรู้ด้วยกันไปเลยแล้วมันก็จะง่ายกว่าการที่แบบว่า
อืม
แรนดอมอะเออว่านะ
ใช่
ก็คือผมอะ
อ่ะ
ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้าง คือถ้าอย่างวันไหนจะเล่นเกม อะไรเงี้ย ผมก็จะมี direction ชัดอยู่ว่า เฮ้ย วันนี้อยากเล่นเกมหนัก วันนี้อยากเล่นเกมเบา ผมว่าผมจะเป็น
อืม
เวย์ อย่างเงี้ย ดังนั้นมันทำให้
อ่ะ
มันเปิดรับมากกว่า
อืม
แต่ถ้าสมมุติวันไหนเป็นวันเรียนเกมอย่างเดียวเพื่อเอาไปสอน อะไรเงี้ย สมองผมก็จะไม่ได้รับได้เยอะขนาดนั้น แบบว่าบางเกมก็จะรู้ไปเลย บางเกมก็จะแบบปุ๊บ ๆ แล้วก็ เกิดการกีดกันขึ้น ถ้าสมมุติว่าแบบสมองมันไม่ไหวแล้วอะนะ
ครับผมอ่ะข้อต่อไปครับ
อืม
Play to win เล่นเพื่อชนะ <laughs> เป็นเล่นไปนะเป็นเล่นไปนะเป็นเล่นไปนะโอเคแหละเราก็ต้องเล่นบอร์ดเกมเพื่อชนะใครเขาจะไปเล่นโยนเกมกันล่ะ
<laughs>
แต่ว่า
ใช่
หนักแค่ไหนนี่แหละเออ
สำหรับผมนะ ผมจะมีอยู่ หลัก 2 อัน อันแรกผมน่าจะใช้บ่อยกว่า
อ่า
คือถ้ากูไม่ชนะ กูจะเล่นอะไรก็ได้แล้ว กูจะปั่นให้เละที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
<laughs>
กับหลักที่ 2 ที่เพิ่งจะมาใช้ กูจะเป็นยังไงก็ได้ แต่เรื่องอะไรกูต้องแพ้
<laughs> รอดูช่วงหน้านะฮะรอดูช่วงหน้าข้อต่อไปครับผมเราชอบที่จะเล่นเพื่อให้ได้คะแนนเยอะกว่าเกมที่แล้ว high score เน้นทำแต้ม
เน้นทำแต้มก็เป็นอย่างนั้นตลอด
อย่างนั้นทำให้เยอะกว่าคนอื่นไปก่อนอืม
เป็นอย่างนั้นตลอดถ้าเป็นเกมแบบทำแต้มง่ายๆถ้าทำแต้มยากๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่ทำ
ซีเรียสแค่ไหน
พูดกันตรงๆว่า พิธีภพดาวอังคารเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดในเวลาทั้งหมด
อืม
ถามว่าผมเล่นเอาแต้มไหมไม่ ทำอะไรผลิตดาวอังคาร <laughs> หาเครดิตเฉยๆผมไม่ได้ต้องการเครดิตอะไรเยอะแยะนอกจาก เฮ้ยผมจะพัฒนาดาวอังคารให้ดีที่สุดครับผม
อ่ะ ต่อไปครับผมนะครับอ่ะ เวลาคนอื่นกำลังอธิบายกฎอยู่ผมจะชอบหยิบคู่มือมาอ่านด้วย
หายเรียกเก
โอ้ที่มึงเลย
<laughs>
ที่มึงดิ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่ะต่อเลยต่อเลยนะครับพอเล่นไปจนถึงประมาณช่วงกลางๆเกมแล้วพอมันเริ่มมีข้อมูลมาเข้าหัวเยอะ
นี่ก่อน
เรารู้สึกไม่หนักหัวรู้สึกยังได้รู้สึกว่าเรา adapt ได้อยู่ปรับตัวได้
ปรับตัวได้
อุ๊ย
อืม
ในเรื่องในช่วงกลางเกมเหรอ
อืมพอมันเริ่มมีข้อมูลเยอะๆมี
อันนี้เป็น
อืมนิดนึง
การ์ดเยอะๆมีอะไรเยอะๆ อืม
นิดนึง
อ่ะข้อต่อไปครับถ้าเราเข้าใจกฎสำคัญกฎหนึ่งผิดเกมนี้ไม่นับ <laughs>
เหี้ยมาก
อาเก
อันนี้เหี้ยมาก
ไฮเรียเกไฮเรียเก
ไม่ผมว่าสุดท้ายเราเล่นเราสนุกมากกว่าจริงๆผมเลย อ่ะต่อไปครับผมสุดท้ายนะฮะส่วนใหญ่ผลของเกมมันจะไม่ค่อยเป็นไปตามแผนของเราหรอกแต่ก็ไม่เป็นไร
คือ
<laughs>
แต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้ ผมว่าผมไม่ได้เสียดายแบบว่า อุ๊ย แต่มันจะมีนาน ๆ ทีหนึ่งที่จะแบบ เนี่ยถ้าเกิดกูเล่นอย่างเงี้ย แล้วกูจะบ่นเกมนั้นน่ะประมาณ 4-5 รอบไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะแบบลืมเกมนั้นไปแล้วอะ จะมีอยู่แต่น้อยมาก
อืม
นาน ๆ จะเกิดขึ้นทีหนึ่ง เพราะนั้นเอาอันนี้แหละ
นี่คือหน้าสอง จากห้าหน้านะ
ต่อไปหน้าสามครับผมเราไปกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะต่อไปหน้าสามคราวนี้เราพูดถึงการเล่นกับเพื่อนนะฮะนี่ข้อแรกก่อนเลยชนะแบบชนะกับเพื่อนเป็นทีมไม่
หน้าสาม ไปกันไวๆ
happy เท่าชนะด้วยตัวเอง โอ้โห
ใช่ครับ highly agree ครับ
บ้าน่ะถ้าเราเล่นเป็น
highly agree ครับ
ชนะ
ทีมแบบเล่น Codename เงี้ยเออ
อ๋อ
นะฮะ
ไม่ได้แบบ Co-op ใช่ไหม หรือนับ Co-op?
คือมันเกมช่วยกันอะ
อืมเล่นเออเล่นช่วยกันใช่
ความรู้สึกของเขา เล่นช่วยกันก็คือก็ชนะเราไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเราเองอะมันทำเพื่อแบบคนอื่นไปด้วย
อ่ะข้อสองครับผมเวลาคนอื่นเขารวมหัวกันลุมเราเราเกลียด เราไม่ชอบ
เออนิดหนึ่ง
นึกภาพนั่งเล่นวันก่อนผมเล่นอะไรนะเก็ตบิดฉลาดงับที่แบบทุกคนต้องโหวตว่าเรือว่ายน้ำแซงกันไปกันมาใครอยู่ทางท้าย
อืม
แล้วมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่มีคนหนึ่งในวงกำลังนำอยู่ทุกคนก็เลยคุยกันว่าเอางี้เราลงกราฟอย่างนี้ลงกราฟอย่างนี้ การันตีเลยว่าเราเปิดเสร็จทุกคนนั้นต้องโดน
อืม อืม
ก็เลยโดนด่าไปทีหนึ่ง ต่อไปครับผมในกลุ่มที่เราเล่นเราจะเป็นคนที่แนะนำให้เล่น เกมปาร์ตี้สั้นๆแบบเฮ้ยเล่นหมีระเบิดสักตาไหม
อืม อืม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 
อืม
ส่วนตัวส่วนใหญ่ของผมไม่ค่อยมีจังหวะได้ชวนอ่ะส่วนใหญ่คนอื่นชวนมากกว่า
เราเรียกสิ่งนี้ว่าการละลายพฤติกรรมถึงแม้พฤติกรรมเราจะถูกละลายไปนานมากแล้ว
<laughs> อ่ะข้อต่อไปนะฮะ
สุดท้ายเราก็ต้องมาละลายต่ออยู่ดีนี่
<laughs> ไม่เคยละลายนะฮะสักทีนะฮะแข็งโปต่อไปครับเล่นโซโล่ดีกว่าเล่นเกม3-4 คน เป็นเล่นไปนะ
ถูกต้องนะครับผม
เป็นเล่นไปนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะด้วยโดยเฉพาะตอนที่เราไม่มี
มันเป็น ใช่ใช่ใช่
ผมจะบอกว่าผมเล่น Terraforming มาเล่นพวกดาวอังคารโซโล่มากกว่าเล่นหลายคน
ใช่ถูกต้อง
ถ้าแต่ก่อนนะ เราจะซื้อเกมที่เล่นกับหลาย ๆ คน แต่เหมือน
อืม
อืม
พอยิ่งโตโอกาสที่เราจะไปเจอคนน่ะมันน้อย หมายถึงว่าจะได้กลับไปทำกิจกรรม อย่างนั้นกับเพื่อน อะไรเงี้ย มันน้อยลง บวกแบบ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนเข้าสังคมเก่ง อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็แบบค่อนข้างเริ่มหาเกมโซโลมากขึ้นแล้ว หรือเกมที่ เล่นหลายคนได้ แต่มี
อืม
อืม
Solo Variant มาให้ เพื่อที่ว่า
อ่า
เฮ้ย
อืม
เราก็สามารถเอา คือผมอะนึกถึงความคุ้มค่าในการซื้อเกม เพราะฉะนั้นผมจะหาเกมที่เล่นหลายคนได้และเล่น Solo ได้
สมมุติว่าในระหว่างเล่นแล้วในกลุ่มเราอยากเล่นเกมเข้าเวลาโอเคเราเล่นอ่ะเข้าเวลาสักทีหนึ่งแล้วอยู่กลุ่มก็บอกว่าเฮ้ยขอเล่นอีกรอบได้ป่ะ เราก็บอกว่าถ้ามีคนอยากเล่นมากพอเราจะตามน้ำไปถ้าอยากเล่นเกมข้ามเวลาซ้ำซ้ำติดกันสองรอบเราพร้อมที่จะ
อืม
ตามน้ำแต่เกมนั้นเราไม่ชอบนะแต่เกมนั้นเราไม่ชอบ
อืมใช่
คือเราไม่ชอบเกมนี้ แต่เพื่อนบอกอยากเล่นอีก
ใช่
มันก็ต้องตามน้ำไปอ่ะเรารู้สึกว่าประชามติเรา
แต่มันเป็นเกมข้ามเวลาอืม
เออมันเป็นเกมขั้นเวลาประชามติไปไป
ต่อไปเราเริ่มเจอคำถามยากๆแหละคำถามยากๆนะข้อแรกก่อนเลยครับผมระหว่างนั่งเล่นอยู่สงสัยกติกาอะไรหยิบคู่มือมาอ่านเราหยิบคู่มือมาอ่าน
เรื่องราวกันต่อไป ใช่
โอ้โฮ
<laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยไฮเรียกี
เออ
อันนี้ทำได้ไหมครับ
อ่ะ
อันนี้ถูกหรือเปล่า?
ผมจะบอกคนเล่นเสมอเฮ้ยรูบุ๊กอยู่ไหนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเออ
อ่ะ
เออ
เล่นเล่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนผมอ่านก่อนเออ
ข้อสองครับ ถ้าเราตัดสินใจอย่างนี้แล้วมันสนุก เราก็จะทำแหละแม้ว่ามันจะออกมาไม่ perfect แม้ว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาไม่ perfect ก็ตามแต่ทำแล้วมันสนุก
โอ้โฮ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
กูบอกเลย เห็นความชิบหายเพื่อนกูเล่นเลย
<laughs>
ถ้าไม่ได้หวังชนะ ผมเล่นเลย
ถ้าเราเล่นเกมพวกเกมแข่งแข่งเกมแข่งแข่งทำแต้มกันแล้วเราตามหลังแล้วหนทางสู้กลับมาแล้วไม่จำกัดเราจะเริ่มลอยเราจะเริ่มเหม่อ เราจะเริ่ม disconnect ตัวเองออกจากเกม
<laughs> เฟดตัวเองออก
ผมว่าผมเจอคนแบบนั้นอยู่ผมว่าผมเจอคนแบบนั้นอยู่ตอนนั้นแหละ แต่ผมว่าไม่รู้สิ พอมันถึงจุดหนึ่งที่ว่าเราตามไม่ทันอ่ะความคิดผมคือทางงานก็ดูว่าเราทำยังไงให้ได้แต้มเยอะสุดแล้วอะ
เออ
นะ
ก็ใน เวย์ ของเรา
ข้อสี่บอกว่านะฮะเราชอบที่จะจินตนาการว่าไอตัวเดินตัวนู้นตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่ในโลกของเกมดาวเคราะห์เคล เอ๊ะ
นั่นคือปัญหาใหญ่ของชีวิตผมเป็นคนไม่ค่อยเป็นคนชอบจินตนาการอะไรขนาดนั้น
อืม
ป่ะเดี๋ยวรอบหน้าเราเล่นอันนี้กันอะไรนะ Once Upon a Time
วันละฟันละครับ
<chuckles> การละครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้
เออ
<chuckles> มีม้าตัวหนึ่งใครไม่รู้ถามเป็นม้าสีอะไรอ๋อสีน้ำตาลแล้วก็แย่งมือไปอ่านเลย
part สุดท้ายครับ part สุดท้าย
ต่อ ห้าคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเล่นกับเพื่อน เกี่ยวกับแค่กับเกี่ยวกับการที่เรา
อืม
เจอกับเพื่อนในเกมไหนไม่ค่อยเกี่ยวกับเกมละเกี่ยวกับว่าเราเล่นกับเพื่อนความสนุกของการนัดเล่นบอร์ดเกมอะมากกว่าครึ่งหนึ่งมันมาจากการที่เราแค่ได้มานั่งเล่นกับเพื่อน
อืม
โอ้โฮ
ผมว่าจริงนะผมว่าจริง
อืม
คือถ้าเป็นเพื่อนกลุ่มปกติมันแค่ just hang out เลย แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนเล่นบอร์ดเกมอีก meaning หนึ่ง
อืม ผมว่ามัน ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
กูต้องลดแต้มว่ะ
อืม
กูให้สุดไม่ได้
ถ้ามีคนโดนไล่ออกจากเกมโดนออกจากเกมโดน eliminate ออกจากเกม โดยที่เกมน่าจะอีกชั่วโมงนึงจะเล่นจบเราจะเริ่มรู้สึกไม่ดีกับเขา werewolf เนี้ย
เออ <laughs>
ไม่ในใจผมถ้าเป็นมุมมองผมนะคำแรกที่ผมจะบอกก็คือ why why <laughs>
เออ
แล้วก็ตามด้วยแบบเอ้ย
ไม่ เราจะ hiding นิสากีนะครับ
<laughs> เนี่ยคนเราอะนะฮะเนี่ยรู้เลยนะฮะ
<laughs> ไม่ situation เราคุณป่ะ ไม่แต่เราไม่ได้เป็นแบบนี้นะเราเป็นตรงกันข้ามกันอะ
ไหน หมายถึงที่ไหน?
เรายังจำเมื่อประมาณ10 ปีได้ป่ะ
10 เลยเหรอ?
โอ้โห10 ปีเลยเหรอ
เกือบ9 ปีอ่ะก็ได้นับ9 ปีก็ได้เราไปเล่น werewolf กันอยู่นะครับในวงนั้นประมาณ40กว่าคนน่าจะนะประมาณ 30
อ๋อ กูจำเหตุการณ์ได้แล้ว <laughs>
นะครับเราจะบอกรายนามนะครับบุคคลที่เรารู้จักที่ไปเล่นบอร์ดเกมวันนั้นนะครับแชมป์ทีปกรณ์นะครับ พ่อป่านสิริมานะครับ
<laughs>
แชมป์ทิพกร
วรรณสิงห์ประเสริฐกุลนะครับ
<unintelligible>
แล้วก็อื่นๆนะ
เราไปเล่นกันที่
เราไปเล่นกันที่ แถวแถวใกล้ๆหัวลำโพงใกล้ๆใกล้ๆบางรักประมาณนั้น
อืมนั่นแหละนั่นคือเรื่อง
อันนั้นเป็น
ที่
werewolf 40 กว่าคนนะครับ
ใครออกคนแรกเหงาเหงา <chuckles>
ฮะ คนที่หนึ่ง
ใครออกคนแรก <laughs>
คนที่สอง
<laughs>
<laughs> นี่
เป็นอะไร
คาแรกเตอร์ ไม่รู้อะ ณ ตอนนั้นน่าจะ 1 ด้วยความเป็นเด็ก แล้วคาแรกเตอร์เรามันชัดด้วยมั้ง เลยแบบ
เออใช่
คนก็เลยอาจจะจิ้มเราออก อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรา
<chuckles>
โอ้โฮ ตอนนั้นเราเด็กสุดเลยมั้งที่เราไปอะ 14-15 กันเองตอนนั้นน่ะ
เออ เฮ้ย10มึง16กู 17เออประมาณนั้นเออดูแต่ละคนที่มาเล่นกันโอ้โห
คนอื่นเขา 20 กัน
เหมือนเราออกตัวกันเกินไปนะยังจำวันนั้นได้อยู่นะฮะแต่ว่า
<chuckles>
อยากอยากกลับไปดูภาพมากว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าไม่มีภาพมาเลยอะ
อืม
แต่มันก็นานมากเหมือนกันเกือบ10
อยากรู้เหตุการณ์เพื่อ
ปี
เออ
อ่ะ
Remind อะไรบางอย่างได้
เออ
มันเป็นงานเดือนหนึ่งมี 4 อาทิตย์
เดือนหนึ่ง4อาทิตย์
แล้วเราก็ไปทุกอาทิตย์
เออมันมีทุกอาทิตย์อ่ะแล้วเราก็ไปทุกวันเออไปตอนนั้น
จริง
สนุกมากสนุกมาก
ต่อไปนะฮะบางครั้งนะฮะการเล่นที่ดีที่สุดนะฮะคือเล่นแล้วทำให้คนอื่นฮาได้
ที่จริงได้นะได้นะเรื่องนี้โอเคเลยนะ
เล่นแล้วฮะ เล่นเกมจบเรายังรู้สึกว่าอยากคุยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกม
ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
ไม่แบบนี่ไงคุยเล่นDead by Daylight บอร์ดเกมนะฮะแม่นะฮะ
เออ
แบบเราทำมาดีมากเลยมีไอ้เนี่ยทำไมท้อยได้กระโหลกอยู่นะ
<laughs>
เล่นดีมาทั้งเกมตายท้อยได้กระโหลกตายนะฮะ
อันนั้นน่ะไม่น่าใช่ผม ที่ทำงานผมทั้งนั้นเลยแต่ละคนน่ะนะ
อ่ะ
<laughs>
ข้อสุดท้ายหนักสุดคำถาม Moment of Truth การหักหลังเพื่อน
ตึง
เป็นเรื่องที่สวยงามถ้าทำได้ถูกต้อง
<laughs> เรียกกี้ครับ
ถ้าเราไม่ถูกต้องด้วยนะ
ถ้าทำให้ถูกต้อง
แม่เกมอะไรนะ
หลายเกมหลายเกม
แม่งได้ทุกเกม กูบอกเลย
แคคเลน
แม้กระทั่งเกมที่แบบต้องช่วยกันก็ยังหักหลังกันได้อ่ะเรามาดูผลกันนะครับว่าแต่ละคนเป็นใครเนาะ นะฮะต่อกันไปเรื่อยนะฮะตรงนี้นะฮะ
ผมได้เป็น The Police
เหมือนกันเลย <laughs> เป็น Purist นะฮะคุณเมฆเป็นอะไร
เป็น Police
ไอ้ Storyteller ว่ะ
เฮ้ย
ได้ไงวะ
<laughs> นักเล่าเรื่อง
มาดู
กูดู Storyteller เลยอะ
เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนเราเคลียร์เรื่องของ Purist กับพวกเราสองคนเนาะนะฮะเป็นไหนบอกว่า Purist ครับเป็นเขาเรียกเป็นเด็กเนิร์ดเน้นวิเคราะห์เน้นหาข้อมูลหมดเลยรู้หมดว่าเกมต้องทำยังไงเป็นคนที่ประมาณว่าพร้อมสอนได้ทุกเกมเกมไหนสอนได้เต็มที่แล้วก็จะสอนแบบเป๊ะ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 ตลอด
อืม
ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเองชอบไม่ชอบเกมอะไร
อืม
ในแบบไหนนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็แน่นอนว่ารู้เรื่องประวัติศาสตร์บอร์ดเกมนี่ไม่ได้นี่อันนี้ใช่โดยเฉพาะคนนี้เลยนะสาวสายโท นะฮะแต่ข้อเสียก็คือเวลามีคนเล่นอะไรผิดก็จะแบบว่าแอบบ่นด่านิดนึงนะฮะ
<laughs> อืม
แล้วก็ไม่ค่อยชอบเล่นไม่ค่อยปฏิเสธเกมที่มันออกแนวแบบต่ำๆแบบว่าเบาๆไม่เอานะฮะแล้วก็
เริ่มไม่เอาแล้ว
อธิบายบอร์ดเกมไม่ค่อยเก่งอธิบายบอร์ดเกมให้กับคนทั่วไปไม่ค่อยเป็น เนี่ยอันนี้ผมติดอยู่นิดนึงเอาจริง
เป็นใช่ใช่ใช่
นิดนึงเวลาสอนบอร์ดเกม ข้ออย่างน้อยข้อดีคือการที่เราได้มาทำร้านบอร์ดเกมไปเลยทำเกมไปเลยมันก็ช่วยตรงนี้นะข้อดีผมก็เป็นคนอธิบายไม่ค่อยถูกดูของคุณเมฆดินะฮะนี่
ของผมเป็น The Storyteller นะครับผม ก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบในการที่แบบเป็นเหมือนแบบ Lover of game that create and share memorable story for everyone ก็คือเหมือนแบบ สร้างเรื่องราวหรือสร้างความทรงจำกับ ก็คือทำให้ทุกเกมเป็นตำนาน
เออเมฆนี่สามารถที่จะเปิดโต๊ะ TRPG ได้เลยนะ
<laughs>
ใช่
เป็น GM
ถ้าพูดกัน
อาจ จะอย่างงั้นนะ เขินเขาบอกว่า คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไรนะ entertain นำเกมทำให้มันดูมีอะไร
คน
เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้ เออ <chuckles> นั่นคือสายกูเลย ไม่มีใครสามารถเดาแผนกูได้
นั่นแหละ อ่ะ
นะครับ แล้วแบบมันก็คือเหมือนแบบทำให้มันดูมีความน่าสนใจ มีความอะไรอย่างเงี้ย อาจจะดูเป็นคนที่แบบมีความเบียวนิดหนึ่ง นิด ๆ แต่ว่าผมอะไม่ได้เป็นคนสายเบียว
<laughs>
แต่ผมว่าผมไม่ได้เบียวขนาดนั้นนะ ในความคิดผมอะ ผมไม่ใช่คนเล่นสายเบียว
อืม
แต่ว่าข้อเสียคือบางทีก็จะแบบ อาจจะโดนถีบได้นะครับ หรือว่า
ตีเพราะว่าอยากตี
เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราลองมาดูข้างล่างครับ เขาจะมี breakdown ให้ดูด้วยว่า เฮ้ย เราเป็นอะไรอีกนะครับผม
อืม
Storyteller Number one อันดับ 2 Chaos Agent นะครับ
<laughs> เนี่ยตัวปั่นขั้นเทพนะฮะเอามาเป็น story
ผมเป็น
แล้วก็เป็น
สอง
Host
เออผมก็เป็นในเรื่องของ Police Storyteller ว่ะอันดับสองเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเป็นสายบอร์ดเกม hardcore โดยเฉพาะอย่างเราเนี่ยมันก็จะลงอยู่แถวนี้แหละ Purist ตัวปั่นในประมาณนั้นนะครับตรงนี้
อืม
ทีนี้เดี๋ยวถ้าไปอีกสองไปอีกหน้าหนึ่งมันก็จะมีบอกว่าอ่ะถ้าเราเจอกับคนที่มีบุคลิกแตกต่างเราจะคุยกับเขายังไง มีรายชื่อให้ว่าคนในวงการบอร์ดเกมคนไหนนะฮะที่น่าจะเป็นสายเดียวกับเราบ้างแล้วก็เขาแนะนำเกมให้ด้วยนะ ว่า3เกมที่เหมาะสำหรับคนอย่างคุณจริงๆละเอียดนะค่อนข้างละเอียดนะเรื่องของตรงนี้นะฮะน่าสนใจเนาะใคร นะฮะที่เล่นตามมาเราเดี๋ยวตอนนี้นะฮะอยากไปลองอันนี้นะฮะแชร์ผลลัพธ์มาได้นะฮะมาดูกัน
อืม อืม
นะฮะอยากรู้ว่าใครจะเป็นอะไรนะ Chaos เราเป็นตัวปั่น
นะครับ สามเกมสำหรับผมนี่สามเกมสำหรับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เน้น แน่นแน่น
ได้อะไร
เดี๋ยวกิโคล่าโปโตริโกฮูเชนกิโคล่าใช่เลย
โอ้
เกมแบบ
คุณน่าจะ
โห
เรา
เกม
ชัดเจน
นี่ คุณดูสายผม คุณดูสายผม
อ่า
Twilight Struggle
โอ้โห
โอ้โห
Hegemony Lead your class to victory
โอ้โห
อันสุดท้าย War of the Ring อี
มันก็เป็นเกมวางแผนหนักๆที่ story จ๋าๆ
หนักๆของคุณเหมาะกับอะไรของคุณเหมาะกับอะไร
กลายเป็นโดนไป
ของผมเป็นภูริเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น3ชื่อเหมือนกันเนาะไปลองได้ไอ้บอกมาลองได้ลิงก์บททดสอบให้ลงให้ในคอมเมนต์แล้วผม
ฮะ
ปั้งเรียบร้อย
อย่างน้อยน่าจะเขาเรียกว่าเป็น type ในการ ระบุได้มากขึ้น จริงๆเราว่าคำว่าสายบอร์ดเกมอะยังมีอีก มันมีวิธีการจำแนกได้เยอะมากแยะมากมายเลย แต่ว่าอันนี้คือฝรั่งเขาทำมาเหมือนแบบจะบอกว่าเป็นวิจัยไม่ถูกมีการสำรวจมาแล้วแล้วกัน
ใช่
นะครับผมเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยปุ๊บๆๆคัดลงมาเป็น10ประเภทนี้นะครับผมยังไงก็ไปลองดูกันได้นะจ๊ะเบรกหน้าวันนี้เราไม่ได้เทกระดานเราไม่มารีวิวบอร์ดเกมแต่เราจะมาล้มกระดานกันว่า ใครจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเล่นเกมและเก่งที่สุดแต่
อ่ะ
เกมพลิกได้เสมอผมบอกเลยเพราะว่าการเล่นบอร์ดเกมของเรา
<laughs>
มันไม่ธรรมดาเราอยู่กับช่องเกมโชว์เพราะนั้นมันจะต้องมีความเกมโชว์ผสมเข้าไปอย่างแน่นอนจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวกลับมากับเทกระดานครับ
สักครู่เดียว
ช่วงหน้าครับผม